สวัสดีครับท่านผู้ชมตะลอนถ่ายคลิปวันนี้ผมมา ดูโอ่งนะครับโอ่งมังกรฮะวันนี้เราจะมาดู เอาไปทำ โอ่งนะครับอบไก่แล้วก็อบปลานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอ ดอกคำใต้นะฮะที่จังหวัดพะเยานะครับ ร้านสุนันทานะครับผม นี่ อยู่ตรงข้ามกับวัดดอนไซนะครับ มุ่งหน้าไปทางนี้ก็จะไปดอกคำใต้ไป อำเภอเชียงคำนะครับ นี่ฮะร้านนี้มี เครื่องปั้นดินเผาเพียบเลยนะครับ อันนี้ผมดูนี่ปาก 47 นะครับตัวนี้ เป็นไซส์ใหญ่สุดของที่ร้านเลยนะครับ
เป็นเตาเป็นตะแกรงเจ้า เราก็เลยว่าใครได้โอ่งไปเนี่ยอีเนี่ย
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาดูอะไรครับ
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เรามาถอยโอ่งนะคะ
<laughs> ครับ
ของเล่นใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปเจาะเองนะครับ ร้าน
ป๊าดูใบนั้นนี่กับใบนี้ป๊า
สุนันทาเนสเซอรี่นะฮะ จำหน่าย กระถางปลีกและส่งนะครับของประดับต่างๆ บ้านและสวนนะครับ
ไปดูใบนั้นก่อนค่ะใบไหนใบนั้นกับใบนี้อันไหนสวยกว่ากัน
มาครับมาดูครับอันนี้ปากเท่าไหร่นะครับ6 4 53นะครับผม
50 ใหญ่แล้วนะคะนี่
มันเป็นตัวเท่ากันเนาะ
เท่ากันข้างในอันนี้สวยกว่าไหม
เอออันนี้ข้างในสวยใช่ไหม
ข้างในสวยกว่า
อย่างนั้นเอาใบนี้ครับผม
เอาใบไหนใบนี้นะ
ครับผม ครับ
โอเคค่ะงั้นเอาใบนี้ก็ได้เจ้า
ครับผม นี่ครับ
ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว มาผมยกช่วยครับได้แล้วครับเอาขึ้นรถเลยครับ
เท่าเจหลี ต้องยี่ห้อนี้ใช่ไหมคะ
ยี่ห้อนี้แหละครับ
นี่นะคะ มันต้องมัดไหม ของแท้ของจริงต้อง
เข้าเจดีนะตัวนี้ก็จะสั่ง
มีนะคะ ใช่ค่ะ
ส่งมาจากราชบุรีเลยใช่ไหมครับรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะฮะ
เราถามพี่ที่ทำหมูอบโอ่งของพี่โทไลนะคะที่
ครับ ครับของพี่โทไลที่อยู่ชลบุรีเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ
ชลบุรีใช่ค่ะที่เราเคยไปถ่ายคลิปแกก็ใช้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ
ครับผมตัวนี้เราก็จะเอาไปเจาะเองแล้วก็จะเอาไปทำเองนะครับซึ่งทางร้านไม่มีรับเจาะนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพ่อรีวิวต่อเลยค่ะเดี๋ยวแม่ขอเคลียร์
ครับผม
ตังค์ก่อน
ไปเดี๋ยวไปคิดค่าเสียหายนะครับกับเจ๊นะฮะ
แกนเด้อเจ้า แสดงว่า
นี่ครับภายใน ร้านนะครับผมของตกแต่งนะ สวนและบ้านนะครับเพียบเลยนะครับร้านนี้นะฮะเพียบนะครับของเยอะมากครับ
ก็เพื่อนๆคนไหนที่
สนใจนะครับ
สนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นโอ่งหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะร้านแม่มีเยอะมากนะคะก็ search หาได้เลยค่ะสุนันทาเครื่องปั้นดินเผานะคะสอบถามได้เลยนะคะราคาเราถือว่าราคาเราโอเคนะเพราะว่าเราโทรมาเราถามปั๊บเรามาเอาเลยใช่ค่ะ
ครับราคาเป็นกันเอง ครับ
ราคาพอเอื้อมถึงได้นะคะก็คือราคาไม่สูงนะ
ครับ เครื่องปั้นดินเผาก็ส่วนมากเลยก็ทำเองนะครับ
สำหรับเราเนาะ ใช่ค่ะเครื่องปั้นดินเผาทุกอย่าง
ร้านจะอยู่เยื้องๆกับวัด
วัดดอนชัย
ดอน ชัยนะ
วัดดอนชัยค่ะ บ้านสันจกปกนะคะ
ครับผม ครับ
ก็เพื่อนๆคนไหนชาวพะเยานะคะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงที่เผื่ออยากได้เครื่องปั้นดินเผา แล้วก็ของใช้อื่นๆนะคะ ลองมาร้านแม่ได้นะคะ พวกดินพวกต้นไม้หน้าร้านมีต้นไม้ก็แม่
ตรงไหนมีของตกแต่ง
ต้นไม้ไม่มี มีของแต่งสวนนะคะ รับรองด้านร้านนี้คือไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม โอเคครับเรียบร้อยเนาะจ่ายตังค์แล้วนะ
เอาเหรียญเจ้าแม่เช็คหรือยัง
เข้ายัง
เช็คความพฤติกรรม
เราได้โอ่งแล้วเราก็จะมาดูเตาต่อนะครับ ที่เราจะเอาไปใช้
น้อย
ประกอบ ให้ครบนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี โอ่งแล้วก็ต้องมีเตานะครับ
เตาแบบนี้
ที่พี่แนะนำมาเมื่อกี้เบอร์12แม่ว่าไม่ใช่เบอร์12เนี่ยเห็นไหมที่แม่บอกเบอร์1
เบอร์สองเบอร์สอง
อ๋อน่าจะเบอร์ 2นะครับ
กับเบอร์ 2นะคะ
น่าจะเป็นเบอร์สอง
น่าจะเป็นเบอร์2
ครับ อันนี้เบอร์ 2นะ
น่าจะเป็นเบอร์2นะคะ
น่าจะเป็นเบอร์สอง
ครับ โอ้มีหลายอย่าง
นี่เป็นเตาลมพก
เตาและเตาอันหมูกระทะเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์สองไม่ใช่เบอร์12
เราได้เจ้าเตาโล
120 120
เตาโลกัน120 บาทนะคะ เดี๋ยวเราถอยไปพร้อมกันเลยนะคะวันนี้
เอา1อันครับผมเบอร์2นะครับ
เอาเบอร์2โอ้ย หม้อแม่นาคหม้อใหญ่ก็มีนะคะทุกคนค่ะ
มีหลากหลายนะครับผมชอบแบบไหนนะ ของ
โอ้โห
ตกแต่งภายในบ้านและสวนนะครับโอ้โหเพียบนะครับ
เดี๋ยวเราเห็นของเราเห็น
ใหญ่เต๋าใหญ่สุดนั่นแหละ400ไป
ตัวนี้400ปลายนะครับผมใหญ่เลยนะครับอันนี้เบอร์10ใช่ไหมครับ
01
01นะฮะอ๋อมันจะเป็นเบอร์1เบอร์01นะ
101
อันนั้นตาทอนเจ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะนี่มันขึ้นแล้วเหรอสีรถไฟเนาะ
คือแล้วแต่ก่อนขาย300
เอาแต่ก่อน300ปลาย
เบอร์น้อยสุดเบอร์
เรียบร้อยครับ วันนี้เรา
ไม่ไหลใช่ไหม
มาได้อุปกรณ์ใหม่นะครับทำมาหากินใหม่นะฮะก็จะเป็น โอ่งขนาดใหญ่เลยนะครับปาก50นะฮะ
53นะคะเนี่ย
53เลยครับผม
เราอยากได้60นะคะพี่โทไลแนะนำมา60นะเราสอบถามมามันไหลไหมอ่ะ
ครับ
ไม่น่าไหล
ไม่ไหลครับก็ตรงนี้นะครับพิกัดที่
ไม่น่าไหลนะ
ให้ คุณโอนะแนะนำหน่อยครับ
บ้านสันจกปกค่ะ ภาษากำเมืองเฮาบ้านสันจกปกเจ้าตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้
อำเภอดอกคำใต้ครับ
ค่ะ นู่นวัดเยื้องกับวัดนะคะยูเทิร์นเยื้องกับวัด
ครับ
ก็ร้านสุนันทาเนสลี่นะคะ
ร้านสุนันทา ครับผม
มีอุปกรณ์ตกแต่งสวนและบ้านนี่ทุกอย่างเลยแนะนำเลยเจ้า
ครับผม
บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะเราจะไปทำยังไงต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะโอ่งถึงบ้านแล้วนะคะ
โอ้ถึงบ้านแล้วครับเดี๋ยวเราเอาลงเลยนะครับ
จะทำการเอาโอ่งลง
ต้องไปลงมาไต่กัน
มาถึงหน้าบ้านเราแล้วนะครับเอาลงไว้เดี๋ยวเราเอาไปเจาะนะครับ
โอ้โห
พันปลายครับ
มียางรถไหมยางรถใส่
เดี๋ยวมากองดีดิไปตรงนั้น
หนึ่งสองสาม
เอาตั้งไว้ก่อน
<laughs> พักเบรก
เดี๋ยวเอาเข้า
หนักมากนะคะ
บ้านนะครับสองคนก็ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ไว้ไหนหน้านี่แหละ
ไก่อบโอ่งมาแล้วค่ะ หนักวางก่อนก็ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราเอามาพักไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการเจาะเดี๋ยวเราจะวัดขนาดวัดไซส์ก่อนนะครับว่าเราจะเจาะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าทำยังไงนะครับ แล้วเราก็จะมีเตาเล็กมาด้วยนะฮะตัวนี้จะเป็นเบอร์2นะครับทุกคน นะเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของเราอันใหม่นะครับซึ่งจะง่ายต่อการ อบการย่างนะครับก็จะทำให้ตัว สินค้าของเราน่ากินมากขึ้นนะครับครับผมเดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าแบบเก่ามันเป็นยังไงนะครับมันย่าง น่ากินมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ยังเป็นแบบไหนเดี๋ยว แล้วก็รอดูแบบใหม่ครับผมโอเคครับก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของตะลอนถ่ายคลิปครับผม
เราตอนแรกเราจะเอาด้านหลังนะคะนี่โอ่งด้านหลังมีโอ่ง
ครับ ตัวนี้มันเล็กไปนะฮะ
อันนี้คือได้ความอ้วนนะคะแต่มองดูทำไมมันต่ำเหมือนต่ำๆหรือเปล่าคะเพราะเดี๋ยวเราวัดดูขนาดอีกทีเนาะ
ครับ ครับผม โอเค
ที่ห้อยไก่ที่ห้อยปลานะคะเป็นปลาเผาเกี่ยวหางหมูเรา
ครับ
ทำการ ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราเหลือแต่โอ่งอย่างเดียวนะคะตอนนี้
ครับผมก็ซึ่งที่เราสั่งโอ่งมาทำ
เดี๋ยวเรา
เพื่อรองรับลูกค้านะครับที่จะมาเที่ยวบ้านเราสงกรานต์ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ ง่ายต่อการดูแลเพราะว่าเราจะทำหลายอย่างนะฮะในหน้าบ้านเราก็จะมีลูกชิ้นมีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสนะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำด้วยนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมขึ้นมาเพื่อให้เราสะดวกสบายในการค้าขายมากขึ้นนะครับ
อันนี้เราเอามาพักไว้บ้านอานะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้อาเจาะให้เนาะ
ครับเดี๋ยวให้ช่าง
ไปเราไปดูไก่ย่าง
ฝีมือเขา ดูนะครับว่าจะจัดการยังไงนะครับครับผม
เราไปดูไก่ย่างกันดีกว่าค่ะไป
ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขึ้นย่างไปหลายตัวเดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ย่างแบบเดิมนะครับ หลังจากที่เราได้โอ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการอบนะครับตอนนี้วันนี้ก็ย่างแบบนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ สาเหตุที่เราจะ เปลี่ยนมาเป็นโอ่งนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ย่างอบโอ่งครับ นี่คือเหตุผลมัน
บางทีไฟมันแรงเราดูไม่ทันนะครับ
ไฟแรงดูไม่ทันเพราะว่าเราทำหลายอย่างด้วยความที่ว่าทำหลายอย่างแล้วไก่มันหลายตัวไฟแต่ละที่แต่ละจุดมันไม่เท่ากันครับ
ครับ
ความร้อนแต่ละจุดบางทีจุดตรงเนี้ยถ่านมันเยอะเนาะความร้อนมันแรงกว่าขี้เถ้ามันไม่ได้กบพอครับมันก็จะทำให้ไฟแรงก็ตัวนี้ก็จะไหม้ไป
ครับ
แต่ตัวอื่นเราพลิกดูแล้วมันไม่ไหม้ไม่เป็นไรก็รอดไป แต่ตัวนี้ไฟแรงตัวนี้มันก็ไหม้ไงแต่ถ้าเราใช้เป็นโอ่งนะครับความร้อนมันจะสม่ำเสมอมันจะสุกทั่วกัน
ครับ
ใช่จะสุกทั่วกันเราจะดูได้ทั่วถึง
ตัวไก่ก็จะอวบๆจะไม่แบนจะไม่แห้งแบบนี้นะฮะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเราย่างแบบนี้มันจะแน่น
และอย่าง ใช่ ใช่ครับเพราะว่าตัวนั้นจะเป็นแบบไอความร้อน
นะ
ตัวนี้จะเป็นแบบความร้อนโดยตรงแต่ถ้าเป็นตัวนั้นจะเป็นแบบไอความร้อนทำการอบเอา
ครับผมนี่เราก็ดัดแปลงประยุกต์เพื่อให้สินค้าของเรา
ใช่ ตอบโจทย์ของตลาดยิ่งขึ้นครับตอบโจทย์ต่อลูกค้าครับ
ใช่ครับ วันนี้พี่บาสลงกี่ตัวครับวันนี้
วันนี้20ตัวครับ
โอ้20ตัวเลยนะครับ
ใช่ วันนี้20 ตัวครับผม
ครับผม ก็เป็น ชุดสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่ครับวันนี้ครับ
ครับ นี่ผมกลับมาก็เหลืออยู่แค่นี้นะฮะก็ไปซื้อโอ่งมาจากที่อำเภอดอกคำใต้นะครับนี่ก็ขับรถไปประมาณ30กิโลนะไปรับโอ่งมานะครับ
ใช่ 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 ไปดูโอ่งมา
ครับเดี๋ยวช่วงสงกรานต์นะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านไหนที่มาเที่ยวหน้าบ้านเราก็จะได้กินไก่อบโอ่งนะฮะซึ่งจะ ได้รสชาติที่ นุ่มนะฮะรับรองนะฮะสูตรหมักเรานี่คือเข้มข้นอร่อยเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับก็ให้พี่บาสฝาก ใครที่จะมาเที่ยวสงกรานต์บ้านเราหน่อยครับพี่บาสมีอะไรบ้างครับ
ครับก็ถ้ามาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านของตะลอนถ่ายคลิปนะครับสงกรานต์นี้ก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวส้มตำเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็น้ำแข็งใสไส้กรอกทอดไก่ย่างแต่ไก่ย่างของเราจะเป็นสูตรที่ว่าเปิดเฉพาะช่วงสงกรานต์จะมีสูตรเพิ่มอีกมาอีกอยู่2สูตร ใครมาถึงจะรู้เดี๋ยวรอถึงสงกรานต์เราจะมาเปิดดูกันว่าจะมีสูตรอะไรบ้างเป็นสูตรที่จะเปิดเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น
ครับผมโอเค
ใช่
รับรองว่าอร่อย
ฮะ
รับรองว่า
รับรองว่าอร่อย
ฟัง
ลูกค้าติดใจจนแบบว่าต้องขอเปิดอีกรอบแน่นอน
ครับ อันนี้ลูกค้าก็ติดใจ ทักมาขอสูตรกันเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้
ใช่ครับ
ซึ่งผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนนะครับ ก็จะมีคนที่จะมาเรียนรู้มาหาที่บ้านก็มีนะครับแต่ว่า
ใช่ ใช่ถ้ามาก็สอนได้ครับมาได้สอนได้
ครับผม
ใครมาก็สอนมา
โอเคครับ
เที่ยวมาเรียนรู้กันได้ครับมาดูได้
ครับผมวันนี้ตะลอนถ่ายคลิปนะฮะต้องขอบคุณพี่บาสมากๆเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้อาทำให้เลยนะครับนี่เรามีเครื่องตัดนะครับ พอดีอาผมเป็นช่างนะฮะก็ทำ บ้านนะครับที่พะเยานะครับ เดี๋ยวให้วัดแล้วก็กะทำเลยนะครับ ตัวเครื่องตัดก็จะเป็นเครื่องตัดปูนนะครับตัวนี้นะฮะ เครื่องตัดกระเบื้องนะตัวเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วครับโอ้โหฝุ่นเยอะมากครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวเรา ลองเอาลงดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับด้านโอ่งนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำขาตั้งนะฮะเดี๋ยวเราลองกลับดูนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ไม่มีสารเจือปน
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับผม
เมื่อคืน
ตรงนี้ก็จะเป็นรูระบายนะครับ
สารใส่กี่กิโลค่ะ
ก็จะทำประมาณนี้นะครับ
ไม่มีสารเจือปน
นี่
เทียบกับสารใส่กี่กิโล
โอเคครับเดี๋ยวเรา วันที่เสร็จเรียบร้อยดีนะครับมีขาตั้งมีอะไรเราไปตั้งที่หน้าร้านเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ
โอเคค่ะ ขอนำเสนอสินค้านะคะนี่คือน้ำผึ้งแท้จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเรานะคะก็คือนี่ก็คือบ้านอาเนาะอย่างที่เราบอกเราเอาโอ่งมาเจาะนะคะเสียงได้ยินเสียงเจาะโอ่งอยู่แล้วก็เมื่อเช้าแกเพิ่งจะได้ไป นี่ค่ะ เปิดห้องไปอยากไปเปิดโกนแหละ เพิ่งจะไปเปิดโกนผึ้งนะคะ ก็จะเอาน้ำผึ้งมา แกก็จะเอา ใส่ตะกร้านะคะ ผึ้งที่เราได้มานะคะแกจะเอามาวาง ในตะกร้าเพื่อให้น้ำผึ้งมันหยดลงไปด้านล่างนะคะตัวนี้คือน้ำผึ้งธรรมชาติ 100% นะคะไม่มีสารเจือปนหรือไม่มีน้ำตาลเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นน้ำผึ้งแท้ 100% 1 ขวด 1,000 ml ก็คือเหมือน1 ลิตรประมาณ1 ลิตรนะคะราคา250 บาทถ้าใครสนใจอยากเป็นกำลังใจให้กลุ่มเกษตรกรแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอนถ่ายคลิปด้วยก็คือเป็นของอานะคะสามารถ ทักแชทมาสั่งเราได้หรือไม่ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ติดต่อทางช่องทางตะลอนถ่ายคลิปได้เลยค่ะเราพร้อมยินดีพร้อมส่งให้นะคะ สนับสนุนกลุ่มเกษตรกรแล้วก็แล้วก็ให้ได้น้ำผึ้งแท้ๆ 100% เรารับประกัน 100% นะคะเพื่อให้ได้ไปทานกันนะคะ
ครับผมก็นี่ครับ
นี
มีจำนวน
่
เยอะนะครับสั่งมาได้เลยนะครับทางเพจตะลอนถ่ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวเรา ส่งให้นะครับแล้วก็ทางลูกค้านะฮะที่ส่งมาสั่งมาแล้วก็ จะให้
เดี๋ยวเราทำการส่งให้
ออกค่า ส่งให้นะครับ
ก็คือค่าน้ำผึ้งค่าน้ำผึ้งก็คือ250ก็ค่าขนส่งก็ตามจริงนะคะแต่คือท่านจะได้น้ำผึ้งที่ เป็นน้ำผึ้งแท้ธรรมชาติ 100% นะคะไม่มีสารเจือปนเรารับประกันนะคะไม่มีสารเจือปน 100%
ครับผมอ๋อตัวนี้เลยครับมี
เดี๋ยวก่อน
โลโก้มีอย.
ใช่ค่ะ
มี วันผลิตอย่างชัดเจนนะครับ
นี่บอกของเราขึ้นค่ะขึ้นห้างได้นะคะก็คือเป็นของ กลุ่มชุมชน ก็คือยี่ห้อนี้ตานี้นะคะ คือปลอด 100% แต่ถ้าไม่แน่ใจคือซื้อตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยก็คือสั่งกับเราได้เลยค่ะเรากล้ารับประกัน 100% เหมือนกัน
ครับผมรับรองได้กินของดีมีคุณภาพนะครับถูกหลักอนามัย
ใช่ค่ะ ก็ ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะคือน้ำผึ้งแท้ 100% ธรรมชาติอย่างนี้คือมีประโยชน์นะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะถ้าสนใจก็ทักแชทมาในเพจนะคะหรือคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราทักกลับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ